ตัวดำๆ นี้ไม่ค่อยเอานะครับ ปล่อยให้เยอะนะครับ นี่ครับ กับเหยื่อกะทิหมักลำของเรานะครับ เคี้ยวหมักลำนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิป
นี่ จักบาทนี่ 25 นี่ ก็มี 25 บาท จักโต เออ เลี้ยงขายได้แล้ว ไปมาแล้วก็มาจอดรถขาย
นี่ใช้นี่นะครับ กุ้งสด กุ้งเสร็จ กุ้งสดกับชิ้นเหยื่อสูตรกะทิหมักลำนะครับ นี่ อันนี้กุ้งสดครับ ชิ้นเล็กๆ ครับ นี่ เราติดตามชมผลงานครับผม หนึ่ง สอง สอง นะครับ ปลาบ่อนี้กินทั้งชิ้นเกี่ยว กินทั้งขนมปังครับ ปลาบ่อนี้ กินทุกอย่างครับ สอง ครับ ได้ปลาครับ ได้ปลาครับ นี่ครับ ออกมานิดเดียว มีไซส์ครับ มีไซส์ มีไซส์ มีไซส์ครับ โอ้โห จารุวรรณฟิชชิ่ง โชว์ดิ โอ้โห ยกโชว์สูงๆ หน่อย เห็นหน้าคนตกหน่อยสิ เออ โอ้โห จารุวรรณฟิชชิ่ง ครับ วันนี้ก็จบเท่านี้นะครับ มาชมผลงานครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ มาดูตัวกันครับ ยกขึ้นกระชังขึ้นแล้วครับ แค่นี้พอครับวันนี้ อ๋อ นี่ครับ นี่นะครับ ตัวปลาครับ ไม่ใหญ่มาก เท่านี้ครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงครึ่งนะครับ ตั้งแต่ 7 โมงถึง 10 โมงครึ่งครับ เน้นตัวดำๆ นี้ไม่ค่อยเอานะครับ ปล่อยซะเยอะนะครับ นี่ ครับ กับเหยื่อกะทิหมักลำของเรานะครับ ที่เคี่ยวหมักลำนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ